เพราะอเมริกาเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเศรษฐกิจหรือว่าธุรกิจในเรื่องของการศึกษาเขาเติบโตโดยการที่เชื้อชวน
คนต่างชาติมาเรียนเหรอ
ชาวต่างชาติเข้ามาเรียน แต่ในคำว่าเชื้อชวนคนต่างชาติเข้ามาเรียนนั้น เขาก็จะกึ่ง ๆ ในระบบทำประมาณว่าก็จะเก็บคนที่เป็น top ที่เป็นครีมอะ
อืม
ไว้โดยที่เธอก็ไปแข่งแย่งเอา หางานเอา เธอก็ไปหาที่สปอนเซอร์เอา แล้วก็จะเก็บคนเหล่านั้นคล้ายๆ
อืม
เหมือนเป็นคนทำงาน มันก็จะได้เป็นworkforce เนาะที่มันก็จะยังเป็นวัยรุ่นวัยใหม่ มีองค์ความรู้ต่างๆ นานาเยอะ แต่การที่จะทำอย่างนั้นได้เนี่ย โอ้โห เงื่อนไข ระบบสิ่งที่จำเป็นต้องมีเรื่องของวีซ่าเรื่องของสปอนเซอร์ไหนจะมีเรื่องของวิชาชีพ จะต้องมีใบประกอบต่างๆ
อืม
สิ่งเหล่านี้มันพอแตกย่อยออกมาทั้งหมดเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมาก ต่อให้เราไม่เจอแบบในวันต่อวันว่ามันโดนการเหยียด แต่การที่เราเข้าไปอยู่ในระบบที่มันก็จะดูปากว่าตาขยิบนิดนึง พี่ขอใช้คำนี้ได้ไหมว่าเขาต้องการเรานะ
อืม
เขาอยากได้เงินเรานะ
อ่า
เขาอยากให้เราไปทำงานที่นู่นในท้ายที่สุดด้วยนะ แต่ อย่ากับปีนขึ้นเขาเนี่ย